หมอเผ่ากับคุณปาเพิ่งกลับไปเมื่อสักครู่นี่เองค่ะพอดีมีเคสด่วนที่คลินิก
แล้วอาการทอนเป็นไงบ้างครับ
พยายามตะเกียกตะกายลงจากเตียงเรียกหาแต่ชื่อพิษเพลินค่ะ ดีที่หมอเผ่าช่วยฉีดยาให้ถึงจะสงบลงนะคะ แล้ว นี่ไปเจอกันได้ยังไงเหรอคะ
เทียนกลับไปเอาของที่บ้านครับ
เทียนขอโทษนะครับที่ไม่ได้บอกก่อน เลยไม่ได้อยู่ช่วยคุณทิพย์ดูแลคุณกำไมธร
ฉันก็ไม่ได้หวังพึ่งอะไรจากเธออยู่แล้วล่ะจ้ะ
ให้เทียนช่วยนะครับ
ไม่ต้อง ล้างมือหรือยัง สกปรก
ปล่อยให้คุณทิพย์จัดการ
คนชื่อพิษเพลินเขาคือใครเหรอครับแม่ผม
เขาจะเป็นใครไม่ใช่เรื่องของเธอ
เทียนขอโทษนะครับ ที่ทำให้ในหัวไม่พอใจ
ไม่เป็นไร ไม่ใช่ความผิดเธอ
ถ้ามันไม่ใช่ความผิดเทียน ในหัวจะโกรธเทียนขนาดนี้หรอครับ ถ้าเกิดว่าในหัวต่อยหน้าเทียนแล้วมันทำให้ในหัวสบายใจขึ้น ในหัวก็ทำได้เลยนะครับ
ท้าให้ฉก แล้วกลัวทำไม ฉันไม่ชอบ พวกที่พูดพล่อยๆ
เทียนขอโทษครับ
อยากเป็นผู้ชาย อย่าปอดแหก
เทียนไม่ได้อยากเป็นผู้ชายครับ แต่ว่า
วันนี้วุ่นวายกันมามากพอแล้ว ให้พักเถอะ นึกยังไงถึงเพ้อหาพิษเพลินขึ้นมานะไอ้ทอน เขาคงลืมแกไปแล้วล่ะ